ดูดิใต้หินเนี่ย
เออพี่จริงนะข้างบนข้างล่างสามารถเป็นจุดที่พักได้เลยนะ ที่พักของมุ้งเหรอ
อะไรอะ
ไม่รู้
ตรงไหนอะ
เฮ้ยทุกคนมาเจอมุ้งปริศนาของใครเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เป็นเหมือน แค่ไม้ที่กำลังจะสร้างเพื่อจะอยู่เป็นที่พักตรงนี้
แต่สร้างไม่เสร็จเหรอ
เสียงดังกว่าเสียงย่ำเท้ากูว่ามันแน่เลย
ทุกคนเจอไม้ไม้ที่เป็นพัดพัดเรื่องเรื่องมันเป็นไม้ที่พักเก่า มีมีคนอยู่ ใช่มันปะใช่มันปะ ไหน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  เฮ้ยอยู่นี่วะ
มันนั่งรอจับใครไม่รู้
เฮ้ยมันจะเด็กกันเหรอเฮ้ยลาซูอยู่ไหน
เฮ้ยพูดก็เลย ฮะ พูดก็เลย
เร็วเร็ว นั่นทำเหี้ยคนเดียววะ
ฮะพูดก็เลย
คนผมไม่แป๊บแป๊บแป๊บ
มีเลือดเลือดได้
เขาเหรอ
เออ
ทุกคน
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ลุงป้านาอาทุกทุกท่านนะครับผมอยู่กับเราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมผมแฝดเล็กส่วนใหญ่เป็นคนถือกล้องนะครับผม
ครับผม
วันนี้ เรามาตามเบาะแสที่ชาวบ้านบอกว่าเจอผู้ชายหรือว่า อ่าคนปริศนาคนหนึ่งที่โพกหน้า ชาวใหญ่โพกหน้า
ใช่แล้วก็ใส่เสื้อใส่เสื้อกะเหรี่ยงอ่ะ
คือไม่ ไม่เห็นหน้าตาเป็นไง
ใส่เสื้อน้องลาซูหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเขาบอกเสื้อกะเหรี่ยง
ใช่เขาบอกใส่เสื้อเป็นเสื้อกะเหรี่ยงสีฟ้าๆขาวๆผมก็อยากได้ยินปุ๊บเนี่ยคือถามเลยว่าอยู่ตรงไหนแถวไหนเขาบอกว่าอยู่ตรงที่พักอ่าที่น้องน้ำมนต์น้องน้ำมนต์น้องน้ำน้ำน้ำน้องอะไรนะ
น้ำเงินน้ำเงินฟ้าฟ้าฟ้าอืม ดู น้ำผึ้งเหรอ
น้ำพึ่งน้ำมนต์เคยพักอยู่อะที่อยู่กับเสือตอนนี้นะ
ใช่
ผมก็เลยกับใหญ่เนี่ยก็เลยรีบขึ้นมาว่าไอ้คนนั้นมันเป็นคนที่เอาเสื้อลาซูไปหรือเปล่า
อืมผมจะจับตัวลาซูเพื่อเรียกค่าเรียกเรียกค่าอะไรเงี้ย
ใช่ เพราะวันนั้นอะ
ค่าสมบัติอ่ะ
วันเราจับมันไม่ได้มันไวมากๆไม่รู้ว่ามันมีวิชาอาคมหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจนะสันนิษฐานไว้
อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะรีบเดินทาง
รีบไปดีกว่า
เดินทางไปที่ อ่าที่ของน้องน้ำพึ่งน้ำมนต์นะทุกคนนะ
อืมใช่ทุกคนฝากพี่พี่
ตอนนี้
เอฟ ซี เป็นกำลังใจเราทีให้เราช่วยตัวน้องต้นไม้กับไอ้น้องอะไรน้องลาซูให้ได้เร็วๆแล้วก็ขอให้น้องปลอดภัยนะ
ลาซู แต่ผมเจอตัวแล้วผมจะปิดที่มาให้ได้เลยวันนี้
ขอ ใช่ครับผมต้องรีบเจอตัวให้ได้ก่อนโอเคพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ทีทุกคนแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube ที่ใส่วีสองทีทุกคนไป รีบเดินทางไปหาไอ้คนนั้นดีกว่าที่คาดว่าจะเป็นคนที่จับตัวน้องไปทุกคน โอ้ทางค่อนข้างจะรกพอสมควรนะทุกคน รกแล้วก็ฝนตกมันเดินลำบากนิดนึงทุกคน แต่ ฟ้าเริ่มเปิดละเริ่มมีแสงละตอนแรกฟ้ามืดเลย
ก็ดีดิ ไม่ดูก่อนเลย เป็นเห็นต้นเลย
ลูกอะไร เออทุกคนลูกอะไรอะ
เหมือนองุ่นเลยนะ
ว่าเหรอ
ไม่ใช่
ผลเต็มต้นเลยทุกคนไม่รู้ลูกอะไรผมไม่รู้จักเหมือนกันนะ แต่ถ้านกกินได้เราก็กินได้อะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
มันก็ไม่ทุกอย่างนะ ไปไป
ไป เดินทางกันต่อทุกคน
เห็นไหม เจอมันเพลิงที่พักเลย
ไหน
ใต้หินเนี่ย
เออพี่จริงนะข้างบนข้างล่างสามารถเป็นจุดที่พักได้เลยนะ
ดูของมันมีบอสเสอะไร เออมันก็สามารถนอนได้แต่ไม่มีใครนอนแล้ว
มีอะไรปะ เป็นที่โล่งเหรอ
อืม
เฮ้ย เล็ก เที่ยวเนี่ย
นี่ไง
ที่พักเหรอมุ้งเหรอ
ไหนอะ
ไม่รู้
ตรงไหนอะ
เฮ้ยทุกคนมาเจอมุ้งปริศนาของใครเนี่ย
ไหน
แล้วใครมาทำไอ้วะ
กลางพักเนี่ย
เคยมีคนมาทำที่พักที่นี่ดิ
อาจจะใช้นะเนี่ย
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นเหมือน แค่ไม้ที่กำลังจะสร้างเพื่อจะอยู่เป็นที่พักตรงนี้
แต่สร้างไม่เสร็จเหรอ
อาจจะสร้างไม่เสร็จก็พังก่อนนะดิ
ไปดูใกล้ๆดิ มึงมาดูใกล้ที่กูอยู่เนี่ยกูดูต้นทางก่อน เฮ้ยมันมันอยู่ยังไงวะ
ไม่มีอะไรอ่ะ
เป็นแค่ที่โล่งๆเหรอแค่แค่แค่ไม้เป็นพื้นอย่างเดียวเหรอ
ไม่มีอะไรเลยมีแค่แค่ไม้ น่าจะสร้างติดน้ำเพราะข้างล่างมีน้ำ
อ๋อเข้าใจละแต่ว่าไม่ทันได้เสร็จพังก่อนหรือว่าเกิดเหตุการณ์ไม่ดีหรือเปล่า
ไม่รู้ว่า นี้ เกิดอะไรไม่ดีหรือว่าอุบัติเหตุหรือเปล่า ถึงต้องยุติการสร้าง
ไม่แน่นะเป็นไปได้หมดแหละ
อาจจะมานอนข้างบนนี้ก่อนก็ได้เนี่ย
แต่มุ้งเนี่ยเป็นที่แบบว่าตั้งแคมป์หรือเปล่าว่าช่วงทำช่วงที่กำลังสร้างที่พักเนี่ยทำมุ้งไว้นอนที่นี่ก่อนหรือเปล่า
อืม ไปเนี่ย
คนผมก็ถ่ายแบบยาวๆไปเรื่อยๆทุกคนนะ เพราะว่า คิดว่าอีกไม่นานก็ใกล้ถึงจุดที่เป็นที่พักเก่าน้องน้ำพึ่งน้ำมนต์ละ ค่อยๆเดินนะ ทางมันโคตรรกเลย แล้วก็ยิ่งฝนตกยิ่งเดินยากเลยเจออะไร
ไม่รู้ใครทำอะไรตกไม่รู้
มันแบตเตอรี่เหรอ
ไม่รู้เลย ทางรกมากเลย
พวกน้ำเขียวหน้าเลย
ไปเลย
เดินไปฟังเสียงไปนะ คนมันโคตรถ่ายเรื่อยๆเพราะว่าเส้นทางมันโคตรรกแล้วก็ เรา อยากให้พี่เห็นบรรยากาศ ระหว่างทางว่าเป็นยังไงบ้างลำบากแค่ไหน และที่สำคัญเราไม่รู้จะเจอเหตุการณ์แบบว่า ผิดปกติตอนไหนเลยนะ
ใช่ มันตรงนี้มันมันมันรอ มันรอดักทำร้ายหรือเปล่า
ใช่ไหม อ่ะ พอพอพอ ทำไงวะ โอ้ยกับเดินกับเดิน ใกล้ถึงแล้วเปล่าเล็ก
อืมอืม ไม่ไกลแล้วไปถึงแล้วเอามีดมา
น่าจะอีกไม่ไกลนะกูว่า
คนมันเยอะไปหมดเลยมั้ง
แต่รอยเก่ามากนะ
เหมือนแบบกลัวหลงป่า
ตอนนี้รอยไม่นานมากรอยเนี้ย
ลงนี้ไปก็ถึงแล้ว
ใช่เหรอ โอเคทุกคนใกล้ถึงแล้วนะ ไป
จะตีแล้ววะ
เชี่ยวไกลตีไม้เลย ผมพัดเลย ยังว่ามันดูตัววะ เฮ้ยระวังระวังแมงมุมมีพิษมีพิษมีพิษ โอ้มาก กลมได้ปะ โอ้รังมันใหญ่มากขวางทางเลยทุกคนไม่ทำไม่ได้นะเพราะว่าลองข้ามทางนี้ไปให้ได้ ไม่มีทางอื่นที่ไปละ ดู ใกล้ถึงแล้ววะ มันคุ้นๆนะ ถึงยัง ทุกคนเมื่อกี้แต่ร่างใหญ่มากทุกคน เพราะว่า
แต่แปลกที่ว่าเราอยู่ใกล้มันนะมันก็ไม่ออกมานะ
ใช่งงที่ว่าทำไมมันไม่ต่อยเรา
จับไม้เมื่อกี้
โอเคทุกคนตอนนี้เรา มาถึงบริเวณทางเข้าไปที่พักเก่าน้องน้ำมนต์ น้ำผึ้งแล้วทุกคนไป เดี๋ยวเดินเดินเข้าไปนะทุกคนนะเบาๆนะ เราก็จะไม่พูดไม่ไม่ใช้เสียงต่อทุกคนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันได้ยินเสียงแล้วมันอยู่อ่ะ มึงได้ยินเสียงปะ
มีเสียงข้างในมีเสียงจาม เสียงจามกับเสียงย่ำเท้ากูว่ามันแน่เลย
ทุกคนเจอไม้ไม้ที่เป็นพัดพัดเรื่องเรื่องเป็นไม้ที่พักเก่า ต้องน้ำผึ้งน้ำมนต์ไปค่อยๆไป ใช้เทียนนะตรงนะ ค่อยไปค่อยไปค่อยไป เบาเบา
ทำไมที่มันล้างหมดเลยวะ
ใช่แล้วมันอยู่ได้ไงวะ ไม่มีใครอยู่มากกว่า อะไรอะไร มีอะไรมีคนอยู่ ใช่มันปะใช่มันปะ ไหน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  มันเชื่ออยู่นี่วะ
มันนั่งรอจับใครไม่รู้
แล้วลาสูไปไหนวะเอาไปไว้ไหนวะ งานเข้าทุกคน ไปมัน พอแล้ว ลาสูลาสูไปไหนลาสูอะ
ต้องจับตัวมันแล้วตามล่าตัวอยู่ไหน
ต้องจับตัวไม่ได้ก่อน ตอนนี้ยังไม่เจอตัวลาสูทุกคนมันอยู่คนเดียวนะทุกคนนะ เจอมันคนเดียว ไปไปไป เอาเลยเอาเลยเฮ้ย
เราตัวไปไหน
เฮ้ยมันจะเด็กกันยังเฮ้ยลาซูอยู่ไหน
มึงที่พุทธก็เลย ฮะ พุทธก็เลย
เร็วเร็ว นั่นทำเหี้ยคนเดียววะ
ฮะพุทธก็เลย
คนผมไม่เจอลาซูนะมันอยู่คนเดียวทุกคน
มึงที่พุทธก็เลย โอ้ย ไม่ชูเอาเชือกสิปะเลย ฮะ
แล้วมันมันแอบมันแอบมันรอจับเด็กบอกเฮ้ยเล็ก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 ระวัง
ฮะ มึงที่พุทธก็เลยฮะ
เล็กระวัง
พุทธก็เลย
แทงมันแทงมันเลยแทงมันเลยแทงมันแทงมันเลยแทงมัน
วางกล้องวางกล้องมาช่วยกูหน่อยมันเยอะ
เออกูช่วยอยู่ แทงมัน แทงมันเลย ไอ้เล็กเลย
จับมัน
ไอ้เฮ้ยอย่างเงี้ยวะ ไอ้มึง เล็กเล็กไปเลยกูตามมันก่อนเลยกูตามมันก่อน ไปเลย ช่วย มึง อ๋อ นี่วะ ไป เฮ้ยไปไหนวะ ทุกคน มีวิชาบอกเนี่ย เล็กไปเลยเล็กไปเลยเปล่า นี่แปลงนี้โคตรไวเลย ผมว่าไม่ชำนาญทางมากทุกคนผมไปดูเล็กก่อนทุกคนเพราะว่ามันเล็กมันจะโดนไม่รู้โดนมีดแทงหรือเปล่าทุกคน เล็ก เล็ก เล็กเปล่าเฮ้ย เล็ก ทุกคน ไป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 
เยอะไม่ได้
เขาเหรอ
อืม
ทุกคน
อ๋อ
มันดึงมาแทงมึงเหรอ
เออ
ไปมือทุกคนผมไม่สามารถถ่ายได้ต่อได้ทุกคนเพราะว่าตอนนี้
โอ้อ๋อเจ็บ
ไปไปอย่าขยับอย่าขยับอยู่นิ่งก่อน มึงโดนท่าไหนวะเนี่ย
มันจับแล้วก็ จ้วกเข้ามาเลย
โดนเข้าทุกคน เล็กโดนเต็มเลยทุกคนนะไปอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงทุกคนแป๊บนึงนะ
นี่ซากุโซนะ
เฮ้ย
พี่ยูเจ ห้องของเรา
พี่ไหนวะเฮีย ทุกคนมันไวมากเหมือนมันรู้จักเส้นทางอะวิ่งแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็วมากเลยอะ
ไวมาก มันเก่งการต่อสู้ด้วย
เมื่อกี้บอกว่าถ้าอยากได้ตัวเด็กมึงเอาสมบัติคนป่ามาคนป่า อยากได้ตัวของลูกคนป่ามึงเอาสมบัติมาแลกกันพูดอย่างเงี้ยทุกคน ทุกคนมันเป็นโจรแบบไหนวะอยากรู้ว่ะ แป๊บนึงนะกูดึงให้แป๊บนึงแป๊บนึงกูกูดึงดีป่าวะต้องหาอะไรอุดก่อนอันดับแรกอะ หาผ้า หาผ้า
อืม อ๋อ
ทุกคนแป๊บนึงนะ ใช่ไหมหาผ้ามาผ้า ผ้าผ้ามึงอะไรมัด ถอดเสื้อมาชั้นหนึ่ง มาทำเลือดก่อน เร็ว
เออ ระวังระวังแม่ของกู
กูดูกูดูอยู่ ตัวเสื้อเนี่ยทุกคน มัดห้ามเลือดก่อนทุกคนนะมัดเสื้อของเล็กเลยมัดเพื่อไม่ให้เลือดไหลออกมาเยอะ มามามา เฮ้ยทุกคน เมื่อกี้ผมต้องปิดกล้องก่อนเพราะว่า มันทำให้เกิดการรุนแรงมากทุกคนนะ ดึงออกมาละ มีดที่เล็กพลาดโดนมันส่วนกลับมา ที่ขาที่น่องนะทุกคนตอนนี้ผมเอาผ้า แล้วเอามือนิ้วเอามือกดไว้ เอามือกดไว้เลย เอาผ้ากดแผลอยู่ทุกคนแล้วก็ให้เล็กกดแผลไว้เพื่อไม่ให้เลือดไหลออกมาเยอะ อันดับแรกผมต้องพาเล็กไปหาหมอก่อน ส่วน เนี่ยวะ ไอเสียงที่มันพูดมาเมื่อกี้ผมว่ามันอยู่ไม่ไกลนี้หรอกแต่มันเห็นเราอยู่แต่เรามองไม่เห็นมัน
มันจะเอาของ
มันน่าจะมีที่แอบซ่อนตัวอยู่
มันจะเอาเงินทองมัน
ใช่มันจะเอาสมบัติคนป่าให้ได้ทุกคนนะ ซึ่งมันหาวิธีเข้าถ้ำไม่ได้ไง มันไม่รู้ว่าถ้ำคนป่าอยู่ไหน
ถึงรู้มันก็หาที่เก็บไม่เจอ
มันรู้แค่ว่าคนป่ามีสมบัติ มาเยอะลาซูก็ไม่ อยู่ในอยู่ในอยู่อยู่ในกำมือมันอะเอาง่ายๆ
เป็นเป็นไงบ้างไม่รู้เนี่ยอดข้าวอดน้ำมาไม่รู้
แล้วบาลูอะ บาลูเป็นไงตอนเนี้ย
ตามหาทุกวันเลย
บาลูก็เครียดหนักทุกคนเราก็ช่วยกันตามหาอยู่ทุกคนนะไม่ใช่ว่าเราไม่ทำอะไรเลย เราก็ช่วยตามหาอยู่ทุกคน ออกมาดิวะ ออกมาสู้กูตัวตัวมา อย่าเก่งทีเพ้ออย่าเก่งรับหลังมา อย่าไปพลาดท่าทุกคนเล็กพลาดท่าแบบน่าเสียหลักมันคว้ามีดมาแทงเฮ้ย
เดี๋ยวอะไรบ้าง เดี๋ยว
ฉันนอนอยู่ซาด้วย
มันบอกสมหน้าทุกคน มันบอกผมว่าสมหน้านะ อยู่ไหนวะเชี่ย แต่ไหวเปล่า ไหวเปล่า เขาลึกเปล่าวะ ประมาณเท่าไหร่ประมาณครึ่ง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 มีดได้ป่ะ โอ้ยก่อนเดี๋ยวกูต้องดูมันแป๊บนึงเผื่อมันดักรอข้างหน้ามันรู้มึงเจ็บตัวอย่างเงี้ย มันอาจจะมาดักทำร้ายอีกดูก่อนเพื่อความชัวร์
โอ้ย
อดทนก่อน มันอยู่ไหนวะ
你们六户那岁了，没了个啊！
เสียงอยู่ไหนวะเล็ก
你们屁股破没了个铺里个哟！
มันบอกมันบอกว่าจะ
哈哈哈！
ออกมา
มันบอกว่าจะ
ออกมา
บังคับให้ ลูกคนป่าหรือน้องลาซูอะพาไปที่ถ้ำทุกคนให้ได้ แต่ผมว่าลาซูน่าจะ มีความกล้าพอที่จะต่อรถต่อต่อต่อตอนต่อกรกับมันได้นะที่จะไม่พามันไป เนี่ยวะเฮียโผล่มาดิวะ
ระวังนะระวังนะรอบหลังนะ ระวังนะมีที่มันคนเดินเนี่ย
แต่กูได้ยินเหมือนกัน ไหวเปล่า เสียงเหมือนคนเดินเลย แล้วมึงกูดูรอดูว่าเสียงมันอยู่ละแวกนี้แหละกูกลัวมันจะได้ทำร้ายพวกกูขากลับไง
เอ้ยเอ้ย
ไหน ไอ้เหี้ยมาเนี่ยวะ ทุกคนมันมันอยู่นี่ทุกคน มามึงเข้ามา แล้วก็วางนะแล้วก็วางนะมึงเข้ามา มึงเข้ามาเลย อยากเจอดีมึงเหมือนกันมามึงแค่ไหนกันเชียววะมึงเข้ามา
เปิดหน้าดินะยิงเปิดหน้าดิ
เป็นใครวะไอ้เหี้ย มึงเข้ามา ตัวนิ่งมากทุกคนนะไม่กลัวนะทุกคน มึงเข้ามา
ไม่
เข้ามาเลย
ไม่รู้
กูพร้อมแล้วมา เดี๋ยวพกมีดนะ มึงเข้ามา
ระวังระวัง
พกมีดได้มึงพกมีดยังเต็มมีดไว้ มึงเข้ามา ไม่กลัวมึงเลยมา มาตอนนี้เลย
นี่มันใจเย็นจังวะ
มาทุกคน ผมพร้อมแล้วมามึงเข้ามา มึงเข้ามา
เนี่ยมีแค่ไม้เนี่ย
มึงมามึงมา
อย่าไปกลัวมีแค่ไม้
มา มามา โอ๊ยมาไปมาเฮ้ยมา
แทงไหม
มึงมีอะไรมา มา มา
อ่ะ
มา
แทงไหม
ขึ้นไปขึ้น
แทงไหม
เฮ้ยโดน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  โดนเข้าป่ะ กูฟันนั้นแค่ขามันเข้าป่ะ เข้าเข้าเข้าฟันขามันโอ้ย ผมฟันขามันทุกคนไม่ไหนวะ เมื่อกี้วิ่งอย่างนี้เล็ก วิ่งอย่างนี้ คนฟันลูกขาจนเต็มเลยทุกคนมันร้องไงทุกคนเป็นไง มีแต่คมฟันมันเข้าทุกคนบอกว่าบอกกันเลย มีแต่คมฟันขามันเข้า มันยิ่งไปทางนี้ แต่กูไม่ตามอะมันเจ็บตัวแล้วตอนนี้ ต้องพาไปหาหมอก่อนคนขอพาเล็กไปหาหมอก่อนทุกคนนะ ขอพี่กำลังใจที่ทุกคนขอปิดคลิปแล้วพาเล็กรีบไปหาหมอตอนนี้ก่อนเดี๋ยวเลือดเสียเยอะเกินไปทุกคนนะนี่เล็กกำลังกดไปอยู่ไม่ให้มันซึมออกมาทุกคน
ปวด ปวดมาก
ไปไปเดี๋ยวเริ่มปวดแล้วนะเข้าลึกพอสมควรไปไปหาหมอก่อนทุกคนไป